เดี๋ยวมาต่ออีกงานบุญว่าค่ะไปแลกันแค่จังหวัดภูเก็ตค่ะโดยที่จังหวัดภูเก็ตเองนะคะก็ได้มีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสาหลักเมืองและตั้งเสาหลักเมืองจังหวัดภูเก็ตและประกาศสัจจาธิษฐานณศาลหลักเมืองจังหวัดภูเก็ตเมืองไม้ตำบลเทพกษัตรีอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ครับ
แรกแต่ว่านี้นะคะเวลา 5:30 น.นะคะณศาลหลักเมืองจังหวัดภูเก็ตเมืองไม้ตำบลเทพกษัตรีอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตพระอุดมวชิระมงคลเจ้าคณะจังหวัดภูเก็ตเจ้าอาวาสวัดมงคลนิมิตพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีฝ่ายคารวาสได้นำหัวหน้าส่วนราชการค่ะทางภาครัฐเอกชนประชาชนรวมพิธีพุทธาภิเษกเสาหลักเมืองและตั้งเสาหลักเมืองจังหวัดภูเก็ตณศาลหลักเมืองจังหวัดภูเก็ตเมืองไม่ค่ะ
ครับพิธีประกอบด้วยท่านผู้ว่าเนี่ยก็จุดธูปเทียนนะบวงสรวงนะครับนะมีพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประกอบพิธีบวงสรวงบูชาพระพิฆเนศพระอิศวรพระพรหมพระนารายณ์พระอินทร์นะครับเจ้ากรุงพาลีพระภูมิเจ้าถีนะครับนะข้าราชการนะครับจุดธูปเทียนบูชาบวงสรวงกันแล้วครับทั้ง8ทิศโปรยข้าวตอกดอกไม้อะไรต่างๆผู้ว่ากับโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับนะ ซึ่งแน่นอนครับก็มีพิธีท่องด้วยครับประธานท่องกายสิ้นพระสงฆ์จะยืนชัยมงคลกาถาผู้ว่าอัญเชิญหัวเม็ดสุงมัดนะครับอันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ประกาศสัจจาธิท่านบัณฑิตอาราธนาพระปริตครับพระทรงเจริญพระพุทธมนต์นะครับประธานทรงพระพรหมนมนต์เท่าลักเมืองครับพระมหาราชครูนะครับถวายนามมนต์ถวายใบมาตูมประธานในพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับนะและก็รับศีลรับพรเป็นการแสดงฉลองสมโภชอันเสร็จพิธีครับอย่างนี้พิธีก็มาร์กนะครับน้องยอม
นะคะ
ทางพิธีพราหมณ์พิธีพุทธนะ
ค่ะ
สร้างหลักเมือง